ลำโพง B and O Beolit 20 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นลำโพงที่อัปเกรดในเรื่องของคุณภาพเสียงมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ อีกทั้งยังมีดีไซน์ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือยังสามารถที่จะชาร์จมือถือแบบไร้สายได้อีกด้วย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับเปาอมรินทร์ครับผม วันนี้ฮะผมอยู่กับตัวลำโพงจากทาง Bang Olufsen นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยในชื่อรุ่นที่ชื่อว่า Beolit 20 นั่นเองนะครับผม ในซีรีส์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับเขาเนี่ยอัปเกรดในส่วนต่างๆมาอีกเพียบเลยนะครับ จากในสเปคเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหตัวนี้เนี่ยต้องมาแรงอย่างแน่นอนนะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์นะครับที่ Bang Olufsen นะครับให้มานะครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวลำโพง Beolit 20 นะครับมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี C to C แล้วก็ตัวหัวชาร์จมาให้อีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีคู่มือนะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยเปิดอ่านกันสักนิดนึงนะครับจะได้ทำความเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์ของเราก่อนที่จะใช้งานครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายนอกของเจ้า Beolit 20 ตัวนี้กันสักนิดนึงครับ จากที่ดูเผินๆนะเราจะเห็นได้ว่าตัวลำโพงเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกับในรุ่น Beolit สิบเจ็ด เลยนะครับผม โดยตัว plate ด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่ารอบๆตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ anodize ที่มีสีสันที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีการปัดเงามาได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ ตัวสีที่เราได้มาเป็น demo นะครับจะเป็นตัวสีเทานะครับผม ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีสองสีนะ เป็นสีเทาแล้วก็สีดำนะครับผม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบสีนี้นะ รู้สึกว่ามันดูสะอาดตาแล้วก็ดูพรีเมียมดีนะครับ ที่สำคัญก็คือยังมีตัวสายที่เป็นสายหนังมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของทางแบรนด์เขาเลยนะครับ ที่จะต้องมีตัวสายหนังเนี่ยติดมาให้ตลอดนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นพวกปุ่ม control ต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ มีปุ่ม Bluetooth Pairing มี Play Pause นะครับ มีเพิ่มแล้วก็ลดเสียงให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดจากตัวลำโพงได้เลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาอัปเกรด panel ด้านบนนะครับ จากที่มันเคยโล่งๆเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เราก็สามารถที่จะชาร์จมือถือได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัว panel ตรงนี้เนี่ยเขาเป็น wireless charger มาให้นะครับ มีกำลังชาร์จอยู่ที่ ห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้เวลาที่เราต้องการที่จะฟังเพลง แล้วก็เปิดเพลงทิ้งเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับ เราก็เอามือถือเนี่ยมาวางชาร์จไว้บนนี้ได้เลย ต่อมานะครับก็จะมาดูที่ด้านหลังสักนิดนึงนะครับบริเวณด้านหลังเราจะเจอพอร์ตอยู่สองพอร์ตนะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับชาร์จไฟนะครับซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับแสดงสถานะแบตเตอรี่ให้ด้วยครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับเวลาที่เราไม่ต้องการใช้งาน Bluetooth นะครับก็สามารถนำสายมาเชื่อมต่อได้ทันทีครับในส่วนของตัวน้ำหนักนะครับจากการดูเผินๆก่อนนะก็รู้สึกว่าอาจจะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะฮะพอมาดูในสเปคเนี่ยเขาก็ระบุเอาไว้นะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับก็ถือว่ายังพอที่จะสามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้อยู่นะครับไม่ได้หนักจนเกินไปตัวนี้เนี่ยก็หิ้วผ่านสายหนังตรงนี้ได้เลยนะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของสเปคภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Bluetooth นะครับ Beolit ยี่สิบ มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับ รองรับ codec ที่เป็น เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี นะครับ ซึ่งไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับว่าจะเป็น Bluetooth เวอร์ชันเก่านะครับ เพราะว่าด้วยตัวลำโพงปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ถึงขั้น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ใช้ในกรณีที่ฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ยไม่มีผลกับเรื่องเสียงแน่นอนครับผมส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าทำการอัปเกรดมาพอสมควรนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีจำนวนมิลลิแอมที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเล่นต่อเนื่องได้นานขึ้นนะฮะจากที่ดูในสเปคเนี่ยนะครับทาง Bang Olufsen เนี่ยเขาบอกว่าตัว Beolit ยี่สิบเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดเป็นแบบ background music นะครับหรือว่าเปิดเพลงคลอๆเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สามสิบเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นในระดับเสียงนะครับที่แบบปกติเลยที่เราฟังเปิดเพลงทั่วๆไปแบบนี้นะครับก็จะเล่นต่อเนื่องได้สูงสุดอยู่ที่ แปด ชั่วโมงด้วยกันครับถือว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับมีแบตเตอรี่ที่สามารถเล่นต่อเนื่องได้ดีขึ้นนะครับในระยะเวลาที่นานขึ้นทำให้เราเนี่ยสนุกกับเสียงเพลงได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นครับต่อมานะครับผมในส่วนของตัวดอกลำโพงนะครับในรุ่น Beolit ยี่สิบ เนี่ยนะครับเขาก็มาพร้อมกับตัว Full Length นะครับจำนวน สาม ตัวด้วยกันนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ตัว Woofer เนี่ยหนึ่งตัวนะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว และ Passive Radiator นะครับสองตัวขนาด สี่ นิ้วนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับให้พลังเสียงที่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นย่านเสียงต่ำนะครับเสียงกลางและเสียงสูงนะครับและที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับตัวภาคขยายแบบ Class D นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินรายละเอียดของเสียงนะครับตั้งแต่ volume ระดับแบบเริ่มต้นนะครับไปจนถึง volume ที่แบบสูงขึ้นเนี่ยก็จะให้รายละเอียดที่ครบถ้วนมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเสียงที่ออกรอบตัวนะครับแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินรายละเอียดของเสียงได้ครบถ้วนได้ยินเสียงร้องเสียงกีตาร์เสียงทุกอย่างนะครับออกมาแบบครบๆไม่ว่าจะนั่งในทิศทางไหนความเจ๋งของเจ้า Beolit ยี่สิบ เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเขายังสามารถที่จะเชื่อมต่อเป็นสเตอริโอได้ด้วยนะครับซึ่ง ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว Beolit สิบเจ็ด ที่ออกมาก่อนหน้านี้ได้นะครับ หากใครเคยซื้อตัว สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าซื้อ ยี่สิบ ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็สามารถทำเป็นสเตอริโอแยกซ้ายขวาได้นะครับผม แล้วก็ในรุ่นนี้ก็ยังมีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเข้าไปปรับแต่งนะครับในส่วนของโทนเสียงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเบสนะครับ เน้นเสียงกลางหรือว่าจะไปทาง warm tone หน่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถปรับตั้งค่าจากในแอปได้ทันที เอาละครับ เดี๋ยวในรุ่นนี้นะครับเราจะทำการทดสอบเสียงให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งแนะนำว่าให้ใส่หูฟังด้วยนะครับ จะได้รับเสียงของตัว Beolit ยี่สิบ เนี่ยแบบเต็มที่นะครับ เพราะถ้าฟังผ่านตัวลำโพงคอมหรือว่าลำโพงมือถือเนี่ยเสียงมันจะดูแปลกๆไปนิดหนึ่งนะครับ แนะนำว่าเอาหูฟังมาใส่จะดีกว่านะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบเสียงกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no, I won't play the monster, no matter what you tell yourself. I should have known that we could, we could never be friends. I hear you just thought we could, but we could never be friends. We could never be friends. We could never be friends. We could never, we could never, we could never be friends.
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับฟังเสียงของ Beolit ยี่สิบ ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าย่านเสียงต่ำของเขาเนี่ยทรงพลังมากๆนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าใครที่เคยใช้ตัวลำโพงหรือตัวหูฟังของ B แอนด์ โอ มาก่อนนะครับเราจะรู้สึกว่าย่านเสียงต่ำของเขาเนี่ยนะครับมวลเสียงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ฟังเพลงได้สนุกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงที่มีจังหวะเร็วๆหน่อยนะครับพวกแนวป๊อป K-pop อี ดี เอ็ม อะไรแบบนี้นะฮะรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะเบสของเขาเนี่ยมาเป็นลูกที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็มี Impact แรงปะทะที่หนักแน่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดรายละเอียดของตัวเบสเนี่ยได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมนะครับได้รับฟังไปนะครับ Beolit ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยให้เสียงร้องที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับมาเป็นเสียงร้องที่ใหญ่แล้วก็ full scale มากๆนะครับให้รายละเอียดของคำร้องที่ยอดเยี่ยมนะครับมีในเรื่องของการเก็บลูกคอนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเปล่งเสียงเนี่ยคำร้องต่างๆที่ออกมาเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียวนะครับใครที่เน้นฟังพวกเพลง vocal นะครับเสียงนักร้องผู้หญิงแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยทีเด็ดเลยนะครับแนะนำมากๆในส่วนของย่านเสียงแหลมเนี่ยตัวนี้เนี่ยให้ปลายเสียงแหลมที่มีความใสขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ให้ขอบเสียงเนี่ยที่มีความ smooth นะครับซึ่งตัวเสียงแหลมของ B แอนด์ โอ เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะทางของเขาด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปลายเสียงของเขาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยให้เราได้ยินเยอะขึ้นนะครับในส่วนนี้ถือว่ายังคง character เอาไว้ได้อยู่นะฮะเรียกได้ว่าลำโพงตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในลำโพงที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าอัปเกรดสเปคมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับแถมยังสามารถชาร์จมือถือแบบไร้สายได้อีกด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัวเสียงเนี่ยมีความพิเศษมากๆนะครับทั้งในย่านเสียงต่ำเสียงกลางและเสียงสูงเนี่ยมีรายละเอียดที่ดีมากนะครับทั้งในเรื่องของการกระจายเสียงเนี่ยมาแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะนั่งอยู่มุมไหนของห้องนะครับรับรองได้ว่าได้ยินรายละเอียดแบบคมชัดทุกเม็ดแน่นอนสำหรับราคาของ Beolit ยี่สิบ ตัวนี้นะครับเปิดมาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นราคาที่เร้าใจมากๆทีเดียวนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถแวะเข้ามาทดลองฟังที่ร้านมั่นคงแกดเจิตได้นะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ munkong gadget ดอท คอม และ Shopee มั่นคงแกดเจิตได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันอีกครั้งในคลิปหน้าสวัสดีครับ